ซื้อกับข้าวค่ะ กีวี ลูกโตโต สอง สองกล่องสามเหรียญห้าสิบ กินนมไหมคะ กินนมบ่ เสาวรส มะม่วงเสาวรส บลูเบอร์รี่ ราคามันอยู่ไหนอันนี้ วันที่สิบหกเดือนสิบ เอาอะไรดี เอาไปกล่องหนึ่ง สิบหกเดือนสิบ หนักหนัก อันนี้ก็หนัก หอม ไม่มีตะกร้า ตะกร้าแบบเลื่อนได้ไม่มี เพราะว่าเรายกของหนักบ่ได้ กล้วยไหมคะ กล้วยหมดแล้ว ซื้อไปวันนั้นหมดแล้ว ไปสักหน่อยไหม มันมีแต่อันใหญ่ๆ เอาอันน้อยๆ กล้วยค่ะ กล้วย ซื้อเยอะก็หนัก เอาสองลูก กล้วยสองลูกไปดูราคา ซื้อเยอะไม่ได้ค่ะ หนักค่ะ ถือของหนักไม่มีตะกร้า ตะกร้าแบบล้อเลื่อนไม่มีมันหมด กล้วยไปสองลูก กล้วยสองหน่วย ปาดสองหน่วยแปดสิบเก้าสิบเซน แพงแท้ หน่วยหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบกว่าเซน แพงอยู่นะ แพงค่ะ อืม แพงก็กิน ไม่เป็นไร กินไป เพราะว่ามันไม่มีต้น เราไม่มีต้น มันฝรั่ง หนักแล้วหนักแล้ว ซื้อของนิดเดียวหนักแล้ว เพราะว่าถือของหนักบ่ได้ มันไม่มีตะกร้าเขาไม่เอามา เพราะนั่นไงเขาเอามาแล้ว เอาตะกร้าก่อน ตะกร้าก่อน ตะกร้าที่มันมีล้อเลื่อนได้ รอให้เขาเสร็จก่อน ถือของหนักไม่ได้ เราก็ต้อง อ๋อ รอเขา Ik wil graag uh, die, deze, die.
Deze.
Ja. Dankjewel. บอกว่าอยากได้ตะกร้า เพราะว่าเราถือของหนักบ่ได้นะ ของหนักไม่ได้เนี่ยก้มก็ยังก้มไม่ได้เลย โอ้ย อันนี้มันมีล้อเลื่อนได้ เดี๋ยวเอากระเป๋าใส่ แล้วก็ลากเอาเห็นไหม ก็ลากไปแบบนี้ เจ็บเลย แค่ถือ แค่นม นมแล้วก็หัวหอม ถือแค่นั้นมันก็เจ็บแป๊บแป๊บ แล้วเราจะไปทำงานได้ไหม ซื้อเห็ดไปกินไหมคะ ปลอดภัยแน่นอน ซื้อไปอันหนึ่ง ปลอดภัยแน่นอน ซื้อเห็ด ขายเป็นกิโลใช่ไหม กิโล บอกว่ากิโล แครอท เผื่ออยากกินส้มตำแครอท ผักเอาไหมผัก ชิเน่โค ชิเน่โคไปอันหนึ่ง บอกว่าแปรสตึก เขาขายเป็นหัว อันนี้เอาไปชั่งกิโล อันนี้ก็ขายเป็นถุงเหรอ แปดกิโล หรือว่าเราจะเอาแบบนี้ แบบนี้จะถูกกว่า แปดกิโล มันจะซื้อได้ถูกกว่า หัวใหญ่ เอาหัวใหญ่ๆ เอาอันนี้ไปคืน เห็นไหม อันนี้ซื้อเป็นกิโล อันนี้เขาขายเป็น อันนี้ก็กิโลเหมือนกัน แต่ว่ามันก็แพง ก็เหมือนกันนะ ไปกิโลกับอันนั้น อันนี้มันกี่โลล่ะบัดนี้ อันนี้มันก็เขียนว่าหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล มันก็ มันก็เหมือนกัน ก็จะถูกลงมาอีกหน่อย สิบกว่าเซน เอานี่แหละ เอาสองอัน ซื้อเยอะกินไม่ทัน กินบ่ทันแล้วมันก็เน่า มันก็เป็น มีอะไรนะ มีราก มันมีราก ช่าง น่ะ เห็นไหม ก็ได้ถูกๆ อีกไปหัวเดียว เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวป้ายมันหลุด ต่างๆ ไก่ค่ะไก่ เอาไก่บ่ ไก่หกยูโร ทำต้มยำ สามยูโร ดูวันที่วันที่สี่ สามวันหมดอายุ สามวัน สามวัน ห้าวัน สามวัน ห้าวัน อันนี้ห้าวัน ห้าวัน อันนี้ห้าวัน วันที่ห้าหมดอายุ อันนี้ก็วันที่ห้า ที่ห้า วันที่สาม วันที่แปด เราก็เอาวันที่แปด อันนี้วันที่แปด ก็จะมีราคาบอก ราคาเหมือนกันไหม คบับคบับ ก็แพงขึ้นมาหน่อย ผักต่างๆ สลัดผัก สปีนาซี มีเห็ด มีถั่ว อันนี้มันเป็นแบบสำเร็จรูป สำเร็จรูปที่เขาซอยซอยหั่นหั่นละ ของเราก็ไปหั่นเอาเองก็ได้ ขนมปังไหมคะ ขนมปัง ไปอันหนึ่ง เฟลกรอน เนี่ยตั้งใจว่าจะมาซื้ออันนี้ ซื้อขนมปัง มันอยู่ไหนล่ะ เฟลก่อน เฟลก่อน ใหม่เอลกระดา มันบอกว่าใหม่ทุกวัน มีราคา ไม่มีป้ายบอก ใหม่ and fresh fresh อันใหม่ มีสติ๊กเกอร์บอก สองยูโร ที่อ่านนี่อ่านดูส่วนผสมของมัน ว่าเขาผสมอะไรมั่ง มันไม่มีป้ายบอก มันทำไมไม่มีป้ายบอก บอกว่าเขาผสมอะไรมั่ง Fresh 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 ดูราคามันสามเหรียญ สามเหรียญกว่า แล้วค่อยจะซื้ออะไร โฟกรอนนี่ไง อันนี้ อันนี้บอกอยู่ แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้ ฟอสโฟการ มันมีอันเดียวสองอันเล็กๆ อันนี้ไม่บอกเนี่ย เอาอันนี้ หนึ่งยูโร แค่เนี้ย หนึ่งยูโร แค่เนี้ย เนี่ยเราแค่ต้องการไอ้ตัวเนี้ยนะ ส่วนผสมของมันเห็นไหม เอา มันมีแค่สองอันเราก็เอาไปหมดเลย สองอันก็สองยูโร โอ้ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็แมนอยู่คือกัน ไม่ใช่ อ่านส่วนผสม ส่วนผสมเราได้แค่สองอัน มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ เอาไหมคะ สี่ชิ้น น้ำตาล พอกินแล้วก็หวาน มันหวาน เอาอันไหนที่ไม่หวาน ไม่ได้กินนาน กินแล้วก็อ้วน บ่ได้กินโดน เอาไปสักอัน อันเดียวพอ กินเยอะไม่ได้อ้วน ควบคุมน้ำหนัก อยากหุ่นสวย อยากหุ่นดี เราต้องควบคุมน้ำหนัก ข้างบนมันมีแต่น้ำตาลเห็นไหม น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทั้งนั้นเลย แต่อันนี้ไม่มีน้ำตาล ขอหยิบชิ้นหนึ่งนะคะ หยิบแล้วก็ซื้อเลย อันนี้ชิ้นหนึ่ง ขอหยิบอันนี้ชิ้นหนึ่ง สองอัน พอ นะ เขาก็มีไม้ให้จับอยู่หรอกมันก็เหมือนกัน ไม้จับก็คนเป็นร้อยๆเป็นพันคนจับ เต็มกระเป๋าแล้ว จะได้ไปไหนต่ออีก ไป ว่าจะซื้อนิดเดียว ซื้อนิดเดียวแนวใด <laughs> มันบด วันที่เท่าไหร่ ต้องดูวันที่นะคะ ดูไม่ดูวันที่ไม่ได้ ต้องดูวันที่หมดอายุ วันหมดอายุคือพอเห็นล่ะ เอาวันที่ยี่สิบเจ็ด October ได้ อันนี้ได้ ขนมปังออกไป เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเละ พอแล้วมั้ง หนัก ถือเยอะไม่ได้หนัก ทุกอย่างขึ้นราคาค่ะ ขึ้นราคาเบิดซุอย่าง บักทั่ว อันนี้ของ หนึ่งยูโร เน่า เน่าหรือเปล่า อันนี้เน่าแล้ว คล้ายๆแบบ ของ ของอันนี้มันสิเบิดอายุ แล้วก็มันรีบมาขาย ขายลดราคา แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดอายุหรอก ถ้าซื้อไปต้องทำวันนี้แบบเนี้ย ซื้อมื้อนี้ต้องเฮ็ดมื้อนี้ ซื้อวันนี้ทำวันนี้ ทำทันไหม เอาไป ซื้อแล้วไปทำ ซื้อแล้วทำเลย ได้ ถุงหนึ่ง ซื้อวันนี้ทำวันนี้ กาแฟ คอฟฟี่ อันนี้ก็เอาไปได้หนึ่งอัน โอ้ย ซื้อไปซื้อมาล้นเลยเห็นไหม ล้นแล้ว ล้นแล้วค่ะ ล้นตะกร้าแล้ว เอาแต่ของที่เรากิน เรากินอันไหนเราก็ซื้ออันนั้น อันนี้คือข้าว อาหารเช้าเป็นข้าว ข้าวผสมนม จริงเราทำเองก็ได้ ทำเองก็ได้ แต่เราไม่ทำ ข้าวผสมนม กินง่ายๆ อันนี้ขายดี ไปสามอัน สามอัน ไปกลับบ้านพอ ถือของหนักบ่ได้ ล้นกระเป๋าแล้วเห็นไหม ล้นแล้ว ซาเท เป็นซอส แต่ว่าเขาทำเป็นกล่องๆ เขาทำดีแบบเนี้ย ทำแบบกล่องๆ จะกินก็เอาเป็นกล่องออกมาแบบเนี้ย มันจะได้ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย สาเท ซอสสาเท บ้านเราเขาก็จะเรียกว่าอะไร หมูสะเต๊ะหรือเปล่า คล้ายๆหมูสะเต๊ะ โฆษณาเข้ารัวๆนะคะ นี่เด้อ โฆษณาเข้ารัวๆเด้อเอาไปสักขวดไหม หนัก เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมาหมดเลย โอลี น้ำมันทานตะวัน มันทอด มันทอดค่ะ วันนั้นซื้อไปอร่อย มันทอด ทอดมัน เนี่ย อร่อย ก็เลยติดใจ ก็เลยมาเอาอีก อร่อยค่ะ แซ่บ แซ่บ ยี่ห้อนี้แซ่บ เอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันเละ เอาอะไรต่ออีก หมูสามชั้น เคบับ เคบับ คบับ เคบับ แฮมเบอร์กอก แฮมเบอร์เกอร์ อาหารกินเล่น กินง่ายๆ แบบกินง่ายๆ ลุมเปียก็มีนะคะ ลุมเปียก็มี ลุมเปียเล็ก ไก่ อาหารกินเล่น ฟิกันเดล ฟิกันเดล เดลเดลเดล ไก่เนื้อไก่ ฟิกันเดล ลุมเปีย ลุมเปียมันมีกี่ชิ้น ลุมเปียค่ะ วันที่สองเดือนสี่ ลุมเปีย ไปกล่องหนึ่ง กลับบ้านได้แบบ น่าจะไปต่อ ว่าสิไปต่อบ่ไปหัวมันละกลับบ้านหนัก มันหนักแล้ว บ้านเรา ขนมช็อกโกแลต กินไหมคะ ผักต่างๆ ผักแช่แข็งก็มี ผักแช่แข็ง ผลไม้ ถั่วลันเตา สปินาซีต่างๆ ผักต่างๆ ปลาก็มี ปลากุ้งหอยปูปลา ปลาอีหยัง ชิ้นเล็กๆ ไปค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ เจอกันใหม่นะคะ ค่อยเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย